ជំរាបសួរអ្នកទាំងគ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เรามาดูเนื้อหาในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด กับ เจ็ดสิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านหน้า เจ็ดสิบสอง ในส่วน เมรีนหกสิบใบก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันนะครับ อันนี้ก็คือ อรรถบทหรือบทความนะครับอ่าอ่านเลยนะครับ ចេះមកពីរៀន រាល់ថ្ងៃខ្ញុំទៅសាលារៀនខ្ញុំខំរៀនអាននិងហាត់សរសេរអក្សរខ្ញុំធ្វើលេខបូកលេខសង់លេខគុណលេខចែកបានល្អអ្នកគ្រូញញឹមហើយសរសើរខ្ញុំថាឯងរៀនឆាប់ចេះសមដូចសុភាសិតខ្មែរចែងថាចេះមកពីរៀនខ្ញុំសប្បាយចិត្តណាស់ខ្ញុំខំរៀនឲ្យកាន់តែចេះច្រើនថែមទៀត ครับทีนี้มาดูรายละเอียดกันนะครับ ที่เราได้เรียนผ่านมาก็เป็นเรื่องการ ฝึกอ่านภาษาเขมรนะครับ คราวนี้เราก็จะมาอ่านเป็นข้อความยาวๆนะครับ ในส่วนนี้มีชื่อว่าจำปูกปรมปีนะครับ ก็คือส่วนที่เจ็ด เราก็ไล่มาตั้งแต่จำปูกที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่เราจะได้เรียนมีคำว่าอรรถบทนะครับ อรรถบทก็คืออรรถบทนะครับ ซึ่งแปลว่าบทความนะครับ จำเรียงจำเรียงมาจากคำว่าเจรียงนะครับ เจรียงแปลว่าร้องจำเรียงแปลว่าเพลงนะครับถัดมาครับเรื่องกำซานนะครับ เรื่องกำซานก็คือเรื่องบันเทิงนะครับกำซานแปลว่าพักผ่อนแปลว่า ผ่อนคลายนะครับ ถัดมาครับเรื่องเพลงขแมนะครับ ก็คือ เรื่องเพลงก็คือนิทานโบราณนะครับ นิทานโบราณเขมร อันแรกนะครับเมรีนหกสิบใบเราก็มาดูในส่วนอรรถบทนะครับอรรถบท อรรถบทนี้เดี๋ยวผมแปลให้ฟังเลยนะครับเจ๊โมปีเรียนนะครับ คือ รู้หรือเป็นนะครับ มาจากการเรียนนะครับเรื่องทงไงทุกวันนะครับขยมโตศาลาเรียนฉันไปโรงเรียนขยมคอมเรียน ฉันเอ่อ คอมคอมก็คือพยายามนะหรือว่าแข็งขันฉันเรียนอย่างแข็งขัน อ่านหนึ่งหัดสเซ อสออ่านและหัดเขียนอักษรนะครับขยมทเวอเลขโบกฉันทำเลขบวกนะครับเลขซองเลขลบนะครับเลขกุล เลขคูณเลขแจกเลขหารบานละอ เนี่ยครูญยิ้มคุณครูยิ้มเฮ้ยซอเซอร์ขยมทาและสรรเสริญนะครับและชมฉันว่านะครับ เองเรียนฉับแจ เธอเรียนเป็นได้เป็นได้เร็วนะครับฉับแจสมซ้อมโดยสุเพียสตขแมสมกับสุภาษิตเขมรนะครับแจ้งทาแจ้งว่าหรือบอกว่านะกล่าวไว้ว่าเจ๊โมปีเรียนครับ เป็นหรือเก่งมาจากการเรียนนะครับ ขยมสบายจัดนะ ฉันมีความสุขมาก ขยมคอมเรียน ฉันพยายามเรียน ออยกันแต่แจ ให้ยิ่งแต่เป็นหรือให้ยิ่งแต่เก่ง เจริญแถมเตียนมากกว่านี้ไปอีก ครับ อันนี้ก็เป็นรูปประกอบ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ส้มอกูลส้มจุเรียบเรียบัด